สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ป้าควรสิพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาแวะป่าเนาะค่ะเนาะ แวะป่าเฮ็ดไว้ตะกินเนาะจ้ะพี่น้องเพราะบ้านไปหาปลามาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิมาเฮ็ดไว้ตะกินเนาะค่ะเนาะ ปลา พี่น้อง พาเพื่อนๆมาเบิ่งป้าควรแวะป่าไว้ตะกินเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ว่าท่านได้มีคลิปก็เอาคลิปบ้านๆพื้นๆบ้านไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง จะมาแวะปลานะจ๊ะเพื่อนๆ ปลาพอบ้านไปหามาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเกือบเต็มกะละมัง ใส่หม้องจ้ะพี่น้องน้ำขึ้นน้ำท่วมเขาเบิดละสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปชมบรรยากาศ มองหาปลาอยู่พี่น้อง น้ำท่วมเขา ก็สิเอามาเห็ดไปตะกินเนาะค่ะเนาะ ไอ้ แวะ เอา ตากแหน่ใส่เกลือไว้ถ้าทอดแหน่จ้ะพี่น้อง ก็ได้มาหลายเติบเนาะค่ะเนาะ มีสารพัดปลาพี่น้อง ปลามอง เอาคลิปไก่โตไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องช่วง มีคนมาซื้อทุนแรงไปแล้วพี่น้องโลนึง สิบ่ได้แวะ ขานแวะ <laughs> ปลากดปลาขะแยงเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้เท่านึง ขี้มันเนี่ยก็เอาใส่ถังปุ๋ยหมักพี่น้องบ่ค่อยได้ทิ่มดอกปลาควร เอาใส่ถังปุ๋ยหมัก ไว้ใส่เป็นปุ๋ยไปใส่ผักใส่หญ้าเนาะพี่น้อง ปลาขะแยง ปลากดปลาขะแยงติดทิ่มมองพี่น้องน้ำขึ้นน้ำท่วมปลาเขามาแล้วพี่น้องเอ้ย หากินง่ายบ้านป้าควรพี่น้อง น้ำมาปลาก็มี ช่วงนี้เอาคลิปไก่โต้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อดทนเบิ่งป้าควรไปก่อนเด้อ ยังบ่ทันได้มีเวลาไปหาคลิป เอาคลิปใกล้ตัวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้าควรนี่เด้อจ้ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไข่ เต็มท้อง ปลากระแยง เอาไว้ท่าหนึ่งถ้าทอดพี่น้อง ตัดเงียงมันออกมันสิปักมือยามเราใส่เกลือ ปลากดปลาขะแยง ถืกมองพี่น้อง แต่เฒ่าละเมื่อวานเราก็ได้มาเต็มกะละมัง วานทางแรง ตอนนี้ไปยามรอบเช้าพี่น้อง ไปยามรอบเช้าได้หลายเติบมีคนซื้อก็ขายนำพี่น้อง กินบ่หวาดบ่ไหวแต่บ่ได้ไปหาขายเนาะค่ะพี่น้อง มีคนซื้อก็ขาย คนเพิ่นมาซื้อของในร้านค้า มาเห็น ขายไปนำแหน่ กินนำแหน่ขายนำแหน่จ้ะพี่น้อง ปลากระแยงอันนี้แต่แม่งามๆ ใส่เกลืออัดกระปุกใส่ตู้เย็นไว้กินหลายมื้อจ้ะพี่น้อง ปลาขะแยง คุยหลังมันมี มีเงียงเราก็ตัดออก ย่านมันปักมือเวลาเรา ซาวเกลือ ปลาขะแยง แม่ใหญ่ แม่ไข่ปลากำลังไข่พี่น้อง ปลาขะแยงน้อย ปลาขะแยง ได้หลายอยู่มื้อนี้ เมื่อวานได้บ่ค่อยหลายปานใดเมื่อวาน ไข่เต็มท้องอ้อฮอแอะแฮะ บ่ว่าสิหอยบ่ว่าสิปลาหาง่ายพี่น้องพอได้อยากได้กินอยู่ แล้วก็ปลากดใหญ่ เมื่อวานก็ได้ต้มปลากดเมื่อวานสามสี่ตัว เก็บไว้แต่หนึ่ง ปลานาง เบิ่งคลิป อันนี้ไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมเนาะค่ะนะพี่น้องขอบพระคุณมากมาย มาให้กำลังใจป้าควร ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้อันนั้นปานใด เฮ็ดแต่คลิป ไกลๆโตนะจ๊ะพี่น้อง ไข่เต็มท้อง ปลาขะแยง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปป้าควรเนาะค่ะเนาะ